สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้ก็มาเปิดพัสดุกัน เอฟ ซี เป็นพัสดุที่ผมนะครับสั่งมาจากพ่อค้าในกลุ่มเลยครับ ง่ายๆครับไม่ซับซ้อน เอฟ ซี ก็มีนะครับกล่องนี้นะครับนะครับพ่อค้านะครับพ่อค้ากล่องนี้ครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ ซื้อมาเพื่อสะสมนะครับ ซื้อมาเพื่อสะสมแล้วก็เพื่อขายด้วยนะครับ ซื้อมาสะสมนะครับ อันนี้เป็นกล่อง และก็อันนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ไม่มีนะครับของก็ไปซื้อมานะครับ เพื่อทำคลิปรีวิวประกาศรับซื้อนะครับ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี อยากรู้หรือเปล่าครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนเปิดเนาะ เอฟ ซี จะได้รวดเร็วครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเปิดกันเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือนะครับ พัสดุที่อยู่ในกล่องนะครับ อันนี้กล่องแรกนะครับผม กล่องแรกหรือซองแรกครับ อันนี้อยู่ในซองนะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญนะครับหนึ่งบาท ช้างสามเสียนนะครับ ช้างสามเสียนอัยราพตปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับผม เอฟ ซี นะครับ เป็นเหรียญช้างเนื้อเงินนะครับ รัชกาลที่หกนะครับ ช้างเอราวัณสามเสียนนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เหรียญช้างหนึ่งบาทรอหกเนี่ย มีทำปลอมนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับของผมได้รู้ว่านะครับช้างปลอมเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นยังไงแบบไหนนะครับเผื่อ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องบรบือรักเหรียญนะครับ จะได้รู้และก็ทราบไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ช้างสามเสียนนะครับ วิธีการดูเนี่ยครับดูแบบไหนนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับ เนื้อเงินช้างสามเสียนแท้นะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ เพราะว่าช้างนะครับ เหรียญช้างมีราคานะครับผม เอฟ ซี มีราคานะครับ ถ้าแท้นะครับมีราคานะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักดูก่อนครับเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ได้มาจากนะครับนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับ เอฟ ซี กลุ่มเหรียญนั่นแหละ เพราะว่าท่านนี้ก็นะครับราคาขายก็พอสมเหตุสมผลพูดง่ายๆคือน่าฟังนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับปกติช้างหนึ่งบาทเนี่ยนะครับช้างหนึ่งบาทจะมีน้ำหนักนะครับ เอฟ ซี ประมาณราวๆสิบห้ากรัมหรือนะครับหย่อนลงมานิดหน่อยครับ เอฟ ซี หย่อนนิดหน่อยก็ น้ำหนักอาจจะขาดหายไปนิดๆนะครับก็สาเหตุเนื่องจากว่านะครับการใช้งานนะครับ เอฟ ซี ก็อาจจะมีบ้างนะครับก็เหมือนกับเหรียญห้าบาทสิบบาทของเรานี่แหละครับเหรียญสิบบาทสองสีนะครับหมุนเวียนนะครับที่ออกมาใช้นะครับ น้ำหนักเต็มก็ แปดจุดห้า นะครับพอชั่งได้ก็ แปดจุดสี่ นะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็น่าน่าจะน้ำหนักนะครับประมาณสิบสี่นะครับหย่อนๆนิดนึงครับผมสิบสี่ปลายๆครับ เอฟ ซี นะครับถ้าสิบสี่ต้นๆเนี่ยก็ ระวังนะครับ เอฟ ซี หรือว่าถ้าสิบห้าบวกขึ้นไปเนี่ยก็ระวังนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเขาไปชั่งน้ำหนัก เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ สิบสี่จุดเก้า ครับ เอฟ ซี สิบสี่จุดเก้า เดี๋ยวชั่งใหม่ สิบสี่จุดเก้า ครับ เอฟ ซี นี่คือน้ำหนักนะครับเหรียญช้างนะครับเหรียญช้างสามเศียร เอฟ ซี ครับวิธีดูนะครับต่อไปก็คือนะครับ ช้างเนี่ยนะครับช้างนี่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เอฟ ซี จับใส่มือนะครับแล้วก็หมุนดูนะครับ เนี่ยต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับ ถ้าหมุนแล้วนะครับเนี่ย ถ้าพระเศียรตรงขึ้นแบบนี้เนี่ย เหรียญปลอมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ตีปลอมไว้ก่อนเลยนะครับ เอฟ ซี ตีปลอมไว้ก่อนเลยนะครับ สมัยนั้นไม่น่ามีเหรียญตลกนะครับเหรียญตลกก็คือพระเศียรตรงอะไรนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ เอฟ ซี วิธีต่อไปคือนะครับวิธีสังเกตนะครับ เอฟ ซี ที่ขอบครับวิธีสังเกตที่ขอบนะครับ เอฟ ซี เราก็ขยายนะครับ เอฟ ซี นะครับผมแนะนำให้ใช้กล้องนะครับที่มีความละเอียดสูงเช่นกล้องส่องพระอะไรประมาณนี้ครับจะ เวลาส่องนะครับผมเวลาส่องจะรู้ครับเนี่ย เล็บช้างเนี่ยครับต้องมีความคมนะครับเนี่ย เอฟ ซี นะครับเนี่ย ตรงนะครับขอบขอบเนี่ยบัวนะครับเนี่ยบัวเนี่ยที่ขึ้นอยู่กับเนี่ยเนี่ยที่ขึ้นอยู่กับขอบเนี่ย นะครับ อ่า เอฟ ซี เหรียญช้างเนี่ยนะครับเหรียญช้างเนี่ยรอหกเนี่ย ตรงขอบเนี่ย ตรงขอบวงกลมเนี่ยนะครับมักจะทำนะครับอ่าขึ้นในระดับที่สูงกว่าด้านในนะครับ เอฟ ซี นะครับคือพูดง่ายๆนะครับตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ย จะจะเป็นผิวนะครับที่ ที่ลุ่มนะครับพูดง่ายๆคือนะครับถ้าเรานะครับเอาเหรียญช้าง อ่าช้างนะครับคว่ำลงนะครับคว่ำลงที่ ที่ไม้แผ่นเรียบหรือว่าหรือว่านะครับปูนหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย คว่ำช้างแบบนี้ปั๊บนะครับ เอฟ ซี ช้างนี่ช้างนี่ต้องหมุนไม่ได้นะครับช้างต้องหมุนไม่ได้นะครับสาเหตุที่หมุนไม่ได้ก็เนื่องจากว่านะครับ ตรงเนี้ยนะครับจะขึ้น จะขึ้นสูง ในระนาบเดียวกันกับนะครับรูปช้างเอราวัณสามเศียรพอดีนะครับ เวลาหมุนนะครับจะหมุนไม่ไปนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปลอมนะครับ เอฟ ซี ถ้าเป็นเหรียญปลอมเนี่ย ตรงขอบเนี่ยจะไม่นูนนะครับตรงขอบนี่จะต่ำลง เมื่อเอาคว่ำลงนะครับ เหรียญจะหมุนเร็วครับนั่นคือเหรียญปลอมครับผม เอฟ ซี นั่นคือวิธีการสังเกตนะครับวิธีที่สองนะครับ เอฟ ซี ครับผม วิธีที่สามคือชั่งน้ำหนัก วิธีที่สี่คือ เอฟ ซี มาดูขอบครับเนี่ย ขอบ เอฟ ซี ครับตรงขอบเฟืองเนี่ยนะครับให้เราขยายภาพเข้าไปครับ ว่านะครับ
แมวสวยไหม
ขอบเฟืองเนี่ยนะครับ มีเส้นขนแมวหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เส้นขนแมวคืออะไร เส้นขนแมวก็คือ เส้นที่อยู่ร่องกึ่งกลางนะครับ ระหว่างนะครับ ระหว่างเฟือง ระหว่างขอบเนี่ย ระหว่างไอ ระหว่างเฟืองที่อยู่ติดกันเนี่ยครับเนี่ย ที่ร่องเนี่ยจะมีขีดครับผม ขีด ขีดเล็กๆครับ ขีดผ่ากลางนะครับเนี่ย ขีดก็ต้องมีทุกอันนะครับ มีทุกอันเลยเรียงกันนะครับ เอฟ ซี เป็นขีดเล็กๆครับ เป็นเส้นเล็กๆคล้ายๆกับขนแมวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ผมจะดูเป็นหรือเปล่า จะรู้จักหรือเปล่านะครับผม เอฟ ซี พูดง่ายๆคือ คือเหมือนกับเรานะครับ ปรับพื้นดินเพื่อที่จะทำนะครับ อ่า ปลูกผักอะไรประมาณนี้ครับ ที่ร่องก็จะมีนะครับ ที่ร่องก็จะมี คือก็จะมีร่องนะครับ ร่องเว้นไว้เหมือนกับเราปลูกมันเนี่ย ก็จะมีร่องนะครับ อยู่กลาง อยู่กลาง ขั้นกลางนะครับ ที่ร่องก็จะมีเส้นขีดนะครับ เอฟ ซี ร่องก็จะมีเส้นขีด เส้นขีดอะไรครับ เขาเรียกว่าเส้นขนแมวครับผม ถ้าไม่มีก็นะครับ การเรียงตัวก็ไม่ใช่ก็เหรียญปลอมครับผม เอฟ ซี นะครับ นี่คือวิธีการนะครับ ดูเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งครับ เกี่ยวกับวิธีการ สังเกตนะครับ เหรียญช้างปลอมครับผม เอฟ ซี นะครับ เหรียญนี้ก็ได้มาจากนักสะสมในกลุ่มนะครับ เอฟ ซี ก็ นี่นะครับ น้ำหนักก็ สิบสี่จุดเก้า กรัมนะครับ น้ำหนักก็ดีครับผม เอฟ ซี ถือว่าน้ำหนักดีครับผม เอฟ ซี ก็ ผ่านไปเนาะสำหรับเหรียญช้างนะครับผม เอฟ ซี ถัดมาก็นะครับเป็น เหรียญกระสาบนะครับ เหรียญกระสาบนี้ก็สั่งมานะครับ ก็ ซื้อมาขายไป เอฟ ซี สั่งมาเพื่อนะครับทำคลิปประกาศรับซื้อแหละนะครับ ผมยังขาดอยู่นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้แผงนี้นะครับ ขอไปครับ แผงนี้จะมีตัวติดคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับเนี่ยเนี่ย นะครับเนี่ย เอฟ ซี ที่อยู่ในแผงนะครับ เหรียญนี้ก็มีความสำคัญนะครับ เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ราคาประเมินนะครับ สูงครับ เอฟ ซี จะอยู่ที่หลักพันบาทนะครับ เอฟ ซี เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่เนี่ย ถ้าใครมีเนี่ยติดต่อห้องบรบือรักเหรียญนะครับ ด่วนเลยครับ เอฟ ซี แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสี่สองสองห้า นะครับ หนึ่งสี่เก้าเก้า ได้ทันทีเลยครับ ตลอดเวลานะครับ รับซื้อรับประเมินนะครับ ให้ราคาสูงสุดนะครับ เอฟ ซี ผมพอใจแน่นอนครับเนี่ยอันนี้ครับ จะเป็นเหรียญที่เป็นตัวติดนะครับ เอฟ ซี แผงนี้จะสภาพไม่สมบูรณ์นะ เนื่องจากว่านะครับเนี่ย ตรงเบ้าเหรียญห้าเนี่ยมีการนะครับ เอาเหรียญออกไปนะครับ ก็สาเหตุคือนะครับ ถ้าเหรียญไหนสวยๆประมาณนี้นะครับ ถ้าเหรียญในในสวยๆนะครับ นักสะสมก็จะ คล้ายๆกับว่าระเบิดแผงก็คือระเบิดแผงก็คือเอาเหรียญจากในแผงนะครับ ส่งไป ที่สถาบัน เอ็น จี ซี หรือสถาบัน จัดลำดับความสวยของเหรียญที่ นะครับ ต่างประเทศก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม เขาก็จะทำการนะครับจัดลำดับความสวยคือออกเกรดให้เราครับผม เอฟ ซี นะครับถ้าเกรดได้สูงนะครับถ้าเกรดได้สูง นั่นก็หมายความว่านะครับเราก็สามารถ ทำกำไรนะครับจากเหรียญที่เราส่งไปได้เพิ่มขึ้น พูดง่ายนั่นเองนะครับผม เอฟ ซี เป็นวิธีการนะครับอย่างหนึ่งของนักสะสมครับผมนะครับจะมีหลายวิธีนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับแต่ผมก็นะครับขอ ให้อยู่ในแผงแบบนี้แหละนะครับผม เอฟ ซี แต่ว่าเนื่องด้วยแผงนี้นะครับมีการนะครับมีมีการเอาเหรียญนะครับออกไปแล้วนะครับสองเหรียญนะครับผมก็จะทำการนะครับเอาเหรียญอ่ายี่สิบห้าตังค์ปีสี่สี่นะครับผม ออกมาเหมือนกันนะครับก็ เพื่อที่จะนำมาทำคลิปนะครับประกาศรับซื้อจาก เอฟ ซี ของผมนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับช่วงเปิด กล่องพัสดุนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับสงสัยเรื่องใดนะครับผมก็คอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมนะครับผมก็จะทำการตอบนะครับคำถามให้กับทุกท่านนะครับผมเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งก็นะครับฝากช่องด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยช่องบรบือรักเหรียญนะครับทางเลือกของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ